เอาละครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง NICE EZ Gaming นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Magic Awakened Harry Potter กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับใครเนี่ยที่มี Echo Dobby นะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะใช้เซตแบบไหนดีนะเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำเซตของ Dobby นะครับเป็นเซตที่เราสามารถจัดการ์ดแบบว่าได้หลากหลายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสาย summon หรือสาย spell นะได้ทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่ามีการ์ดอะไรบ้างก่อนไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูดันแบบไม่เกรงใจใครด้วยนะสำหรับคนที่สนใจอยากเติมราคาถูกแบบนี้นะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เรามาเริ่มกันที่การจัด deck ก่อนเลยแล้วกันนะครับ การจัด deck ของ Dobby เนี่ยอ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า Dobby เนี่ยต้องการการ์ดแบบไหนกันบ้าง อันนี้เนี่ยคือเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ เราสามารถดูการ์ดที่เป็นเซตของ Dobby ได้ด้วยการกดตรงนี้เลยนะครับผมก็จะมีบอกนะว่าเป็นเซตอะไรบ้างเนี่ยจะเป็นทางด้านของ top player ก็ได้นะครับกันนะว่าเขาใช้อะไรกันบ้างนะครับ มันก็จะมีพวกตัวมังกรมีอ่านิฟเฟอร์นิฟเลอร์อะไรพวกนี้ครับก็จะมีใช้เยอะ ส่วนการ์ดไหนที่เราไม่มีเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นขาวแบบนี้นะครับ เราก็ต้องไปหามาใส่นะแต่ว่าเอาจริงแล้วเนี่ยเราก็เลือกการ์ดที่มันแบบพอที่เราจะใช้ได้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเซตมันยังไม่ได้แบบครบเครื่องขนาดนั้นนะในช่วงแรกนะครับ การ์ดที่ผมจะใช้เนี่ยใบแรกที่ต้องมีมาเลยนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยๆเป็นตัวยาตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถติด slow ให้กับเราได้นะครับผม เวลาเรากางวงไปปุ๊บเนี่ยแล้วก็ปล่อยเลยครับให้ทางด้านของ monster ฝั่งตรงข้ามเนี่ยวิ่งเข้ามาตีใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะทำการ slow แบบนี้ และอีกอย่างหนึ่งคือ Dobby เนี่ยมันมีสามารถ warp ได้ใช่ไหมล่ะก็หลบซ้ายหลบขวาไปได้ มันยิ่งทำให้เราเนี่ยมีโอกาสโจมตีได้เร็วขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูดอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเนี่ยเวลาเขาจะหนีนะครับเราก็แค่ดึงไว้ไม่ให้หนีไปไหนนะครับอยู่ในวงนี่โอ้โหแล้วโดน damage อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับโดยที่เราไม่ต้องตีก็ได้แล้วก็อีกการ์ดหนึ่งก็คือการ์ดนี้เลยนะครับผมการ์ดนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่เล่นสาย Dobby เหมือนกันนะก็เป็นการวางวงนะครับแล้วก็กระแทกแต่ไม่เหมาะในการที่เราใช้การ์ดแบบเมื่อกี้นี้ไปนะครับที่เป็นการ์ดสีเขียวนะเป็นตัวยานะครับอันเพราะว่าอันนั้นเนี่ยมันจะเป็นการทำให้การ์ดเนี่ยหมดประสิทธิภาพเลยนะครับก็คือถ้าเกิดเราวางวงกระแทกไปปุ๊บเนี่ยมันจะกระเด็นออกหมดเลยนะครับทั้งสามตัวเลยนะการ์ดตัวนี้เนี่ยถ้าจะใช้เนี่ยก็ควรจะเป็นในช่วงที่แบบว่าศัตรูเนี่ยเข้าใกล้เรามากเกินไปนะครับเราต้องการที่จะให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นออกไปนะก็ค่อยวางวงตัวนี้ใกล้ๆตัวเราแล้วก็ให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นไปแทนนะครับผมอีกการ์ดหนึ่งก็จะเป็นการ์ดตัวลอยครับการ์ดตัวลอยเนี่ยก็น่าใช้เหมือนกันนะที่เป็นตัวลูกบอลลูนนี่นะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถ control กับผู้เล่นได้นะครับเนื่องจากว่าผู้เล่นจะหนีหรืออะไรเงี้ยเรากางวงสีเขียวไปแล้วนะครับเราก็ใช้การ์ดเจ้าตัวนี้นี่แหละครับโจมตีเข้าไปได้เลยนะและยิ่งทำให้เราเนี่ยสามารถ combo ได้ต่อเนื่องขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็ห้ามพลาดเลยครับกับการ์ดนี้นะครับผมโหต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเราโดนกับดักหรือติดสถานะของเขาเนี่ยเราก็สามารถ move on ออกมาได้นะครับผมเหมาะกับ Dobby เหมือนกันเพราะว่า Dobby เนี่ยก็มีการ warp อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ warp ได้เหมือนกันอันนี้คือเป็นการ์ดที่เหมาะสำหรับการหนีโดยเฉพาะเลยครับถ้าเกิดว่าโดน combo แบบต่อเนื่องนะครับผมเพราะว่าหลังๆเนี่ยผู้เล่นเก่งๆเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการ์ดหลบไว้อย่างน้อยสักหนึ่งใบเอาไว้ช่วยเรานะในกรณีที่เราโดนมัดแบบนี้นะครับ แล้วก็การ์ดต่อไปเนี่ยจะเป็นการ์ด Thunderbird นะครับ การ์ดนี้เนี่ยเป็นการ์ดนกที่เน้นในเรื่องของการป้องกันเป็นหลักเลยนะครับ แบบสูงมากๆ เพราะว่าการ์ดตัวนี้เนี่ยนอกจากโจมตีแล้วเนี่ยยังทำการป้องกันให้กับเราได้ด้วยนะครับผม และอีกอย่างนึงคือจะครอบคลุมทั้งตัวเราแล้วก็ monster ที่เราปล่อยออกไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นเกราะป้องกันนะ แล้วมันก็จะมีสายฟ้าช็อตด้วยนะครับในช่วงระยะเวลาที่เราเสกตัวนี้ขึ้นมานะครับผมอีกอันเนี่ยไม่มีไม่ได้เหมือนกันนะครับ การ์ดตัวนี้เป็นการ์ดระเบิดนะ เหมาะกับสาย summon แล้วก็สาย spell ด้วยนะครับผม แต่ว่าสาย summon เนี่ยก็คือการ์ดตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้อยู่ด้านหลังนะครับ เสกขึ้นมาด้านหลัง แล้วก็ให้การ์ดตัวนี้โจมตีด้วยระเบิดแทนนะครับ เป็นสายระยะไกลนะ แต่ว่าต้องหาตัวแท้งมาช่วยจับยืนหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยครับ เนี่ยมันจะได้โดนระเบิดอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราจะได้ไม่ต้องเสียทางด้านของตัวการ์ดตัวนี้ไปได้ไวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าโดนลุมปุ๊บเนี่ย โอ้โห แป๊บเดียวเลือดครึ่งหลอดแล้วครับการ์ดต่อไปเนี่ยนี่ผมเอาไว้เสริมเท่านั้นเองนะครับ Incendio เนี่ยเพราะว่ามันเป็นการ์ดไฟนะที่ทำ damage วงกว้างได้เป็น เอ โอ อี นะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเก็บไว้เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีติด slow แล้วใช่ไหมเราก็ใช้ทางด้านของ Incendio เนี่ยสแปมเข้าไปเรื่อยๆเลยครับมันก็จะได้ทำให้ damage เนี่ยอาจจะไหลได้มากกว่านี้นะการ์ด deck อันสุดท้ายนะครับมันมีไว้แก้เกมโดยเฉพาะเลยการ์ดตัวนี้การ์ดตัวนี้เนี่ยเป็นการ์ดที่เอาไว้ละลายพวก summon ได้ดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะ summon แมงมุมนะแค่ระเบิดลงทีเดียวก็คือมีโอกาสตายได้สูงมากๆแล้วนะครับการ์ดแมงมุมอ่ะต้องบอกเลยว่าการ์ดมังกรตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับพวกสาย summon เลยนะครับถ้าเกิดว่าจะแก้ทางสาย summon เนี่ยเน้นการ์ดตัวนี้เข้ามาช่วยก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเขาเสกมาปุ๊บเราก็พ่นไฟใส่อย่างเดียวเลยครับแต่ว่ามันใช้ mana ถึงหกเลยอาจจะลำบากนิดนึงตอนช่วงแรกส่วน deck ด้านล่างที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นแฮกริดนะครับผมกับเจ้าตัวออกตัวนี้นะออกตัวนี้นี่คือความสามารถมันจะไม่ค่อยเยอะอะไรมากครับแค่เป็นตัว summon ที่เสกมาแล้วก็ติด stun เท่านั้นเองเรื่องของการใช้เวลาในการลุกเนี่ยอาจจะนานนิดนึงนะครับเพราะว่าหลังจากที่เขากระทืบพื้นลงไปเนี่ยเขาก็จะนั่งไปพักหนึ่งแล้วก็ค่อยลุกขึ้นมานะอาจจะโดนสแปมหรือโจมตีได้นะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลูเบลัสแฮกิตนะครับผมตัวนี้นี่ก็เหมาะสำหรับ Dobby เหมือนกัน Dobby จะเป็นสาย movement นะครับผมถ้าเกิดว่าเราหลบเร็วแล้วเนี่ยแล้วก็ยังมีในเรื่องของการละลายแมงมุมด้วยนะครับเวลาเขาเสกแมงมุมขึ้นมาเนี่ยหรือว่าเป็นตัวสาย summon ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกหนังสือนะครับก็แค่เราไถทับเข้าไปเนี่ยก็จะทำ damage ได้เหมือนกันแล้วนะผมลืมแนะนำไปอีกการ์ดหนึ่งนะครับสำหรับสาย Dobby นะการ์ดนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามันอาจจะดูยุ่งยากไปสำหรับมือใหม่นะเป็นการ์ดที่เอาไว้ตีต่อเนื่องนะครับถ้าเกิดว่า combo กับ Dobby ก็คือ Dobby มันจะเป็นการ warp ใช่ไหมแล้วก็ warp ไปซ้ายไปขวาเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราวิ่งเข้ามาตรงเส้นสีเหลืองได้ทันเนี่ยมันก็จะทำการตีต่อเนื่องแบบนี้นะครับเหมือนไม้เบสบอลนะนะเอาไว้เล่นในพวกควิดดิชนะครับผมโอ้โหตีรัวๆเลยถ้าเกิดว่ามีตัว combo แบบนี้ด้วยเนี่ยบอกได้เลยว่าสบายมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ